ไปซื้อน้ำแพ็ค
เออบักออมไปไสเกาะ
มีเงินอยู่บ่ล่ะ
ออมไปไสเกาะ เออก็โทรเอามันที่หลังน่ะ
โอ้ยต้องให้กับมา
โทรเอาออม
พ่อสิเขาไปเอาเบียร์อยู่พ่อมา
บ่ รถเฮานั่นเด้อที่บ่ได้
เอาเบียร์
อืม เพิ่นมาจังมากก็ได้เออคำๆจังมากก็ได้
สำคัญมากส่งเขาฮ้อน
นั่งเสีย
อืมแม่น
มั่วต้มกล้วยอยู่นี่
วันนี้ทัวกินเด่นให้ทัวเขาสิเฮ็ดหยังนี่
กินคือนี่แหละ
บ่ทั้งกันกินเด่นสิกินน่ะนะ
พอกินเหล้าพอดีเขา
บ่พอกินเหล้าบ่
เขาก็กินก่อน
เขากินก่อนเขาเนาะ เพราะว่าพวกนี้กินเหล้าบ่ได้
เมามาแล้วบ่มี
ไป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 ว่ะ
แนวแก้มเหล้า
แช่อิ่มแช่อิ่มเนาะแช่อิ่มมันจะได้
มา
เศษใส่ของยังเสียวใส่ฝ่ายผูกแขนน่ะเศษออกเกียร์
ใส่จานใส่จาน
หาใส่ฝ่ายแขน
คือเอาจานตันเย็นบ่มีบ่
แล้วอยู่รถไป กูเก๊กเอาอันจานเหลืองใหญ่อยู่รถเดินมาดู
ไหน
นั่นอยู่ก่อนน้ำปลา
น่ะเพิ่นสิเฮ็ด
เออ
ผ้าขวัญ
อันนั้น
ผ้าขวัญ
ให้เขาใส่ต้มมันบักขามใส่อันนั้น
เสือมาหลายอันอยู่ตัวมาให้คน
ก็ให้สวัสดิการได้อยู่ไปรู
โอ้ตอนนั้นจังคือ
150
150
พุทธดินตัวนี้เท่เข้ามาที่นี่เด้อมาน่ะ
เออเอาตัวนี้จังคือ
โอ้ยจานให้ผักจานงามคักตัวนี่ได้ผัก
จานไม่มีรถได้น่ะ
เอาเงินเพิ่นเนาะ
จานบ่ได้บวชได้น่ะ
นี่นี่นี่ไปต้มเอียนนี่
เออส่งเพิ่นสิใส่ดอก
นี่นี่นี่เสียมาห่อเนื้อนี่นี่
โอ้คือขาดาเนี่ย
รายงานเบิดแต่เนาะ
โอ้เป็นไม่ไงนี่ขอทานเนาะ
อันรายงานเบิดเนาะ
ได้ก็อึดแต่ถุงเว้ย
งานนี่แล้ว
เอาเก็บไปได้ยัย
นี่ในถุงนี่ก็มี
บานเนี่ย บานหันมาบ่ครับขามแช่อิ่มบาน
มีได้กันงานใหญ่ทำไหน
แซ่บบ่
อยู่เฮียนยังบ่กิน
ไป
โอ้ยย่อมาเลย
อันย้ำมาเพียงนี่ที่กินน้ำเนี่ย
แต่แม่อยู่เฮียนยังบ่กินเนาะ
ตัดเครื่องรถสาวอ่ะตัดแล้วก็เฮ็ดเป็นอันนี้นี่เด้อ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กินก่อน
ใครก็ซื้อมานี่
อุ้ยบักขามอยากไผละเฮ็ดนี่ ฮะ
เออ
แม่ยายตุนก็ว่าคือกัน
ได้
แขนใหญ่ปานใด
มาโจ้เอาตะพีตะน้อง
แต่ว่า
เออผู้อยู่ไกล
อะไรร้ายก็บ่ได้เฮ็ดไง
หามันอยู่ว่าพ่อยเก็บบ่บ่
เออสอนบักขามใหญ่
คือต้มเอียนนั่นล่ะมีอยู่บ่
นี่ดิใบมันนี่
ขามอยู่เฮือน
ผมมาหันเขาบ่ได้ใส่บักขาม
เดี๋ยวต้องก็บอกออกมาที่เราเว้ย
โอ้ยเขาพัดเขาให้เฮ็ดอย่างดีแซ่บคือหยังนี่
อันนี้กำลังพากันเฮ็ดฝ่ายผูกแขนพี่น้อง
มาแขนมาแขนมา
แขน
ถามผู้เพิ่นกินนี่ติแซ่บบ่
ครับ
ต้มเอียน
ตามนี้เนาะ
ก็ขอดน้ำแม่ยับอีกหน่อยนึง
แต่ขอด
มันมาหาข่อยบ่แม่บ่ฮู้เด้อว่า
โอ้มันมามันไปอยู่ไง
ไปบอกมันก็ได้เดียว
แม่มัน
บ่มึงพอเย็บไปบอกมันก็นั่งอยู่หันอยู่เออถามมันอยู่มันบ่มันบ่ได้บอกมันนั่ง
ไปบอกมันก็ได้มันคนใกล้กันมันคน
เฮาว่ามันโตแม่นเฮาว่ามันโตสิมาให้กับมันติ
ย่านยังกินบ่พอ
มันบ่ยากหรอกของกิน
อุ้มโตได้สีสีได้โตให้มันได้สีสีได้
ที่ซีมื้อนี้วันดีตัวนี้สิบ่ได้สู้ขวัญ
เออ
ตัวสิบ่
ใส่ละอันเฮ้ยอันไม่ครัว
บ่มี
บ่มี
อะ
30 ปี
ให้มันอันเด็กอันพระขวัญบ่
แม่น
จูกันเหี่ยวหัว
เออ
ให้ยายได้โซ่ฝีมือเด้
โอ้มันจะเฮ็ดบ้าน
อันม่วนร้านสองตัวนี้บ่เป็นท่าบ่แม่
พวกนี้บ่ให้กูอันโซ่ฝีมือเลย
ขยันจะเมื่อย
บ่
เออ เขาให้เจ้าไปโซ่พี่มืองานเดือนงานเด็กให้เจ้าพักผ่อนมาสั่น
แม่นอยู่แม่นอยู่
บ่ใช่ไม่ใช่เด้อ
ไปบอกกันเลยเพิ่น
บอกเพิ่นทุกคนเฮ็ดไปโลด
เฮ็ดโดดเดี๋ยวนี้ข้างขึ้นพ่อมันสิลืม
จะสิพากันหัวแหงหัวแหง
หัว
เฮ็ดได้ไปซิมจักหน่อยบ่แห้งเลยเฮ็ด
อืม
เฮ็ดปรุงมีเหล้ามียาเคยกินหยังก็เอาไปที่ว่าแม่บอกว่า
ก็แม่นตัวกับผู้ซอยกันหลายคนคิดหาตัวเนาะก็ลืมอีหลีแหละ
โอ้ยเขาจะแต่งให้กินดอก <laughs> เขาจะแต่งให้กินดอกก็แต่ว่าสิอันนี้ไปแต่งอยู่ว่า
อาไป
ให้คอร์ดบัตรนี่
อาไป
ลงบ่ลงเราบ่คือพ่อ
เขาก็บ่พอคือบ้านน่ะตรงไหนคนบอก
นี่ตัว
จักเส้นนี่
เออซ้ำมันสมาพาขวบมุก
งามโลด
หาเส้นเนาะ
มันยังงาม
ไปบอกแฟนเดี๋ยวก็เดี๋ยว
หาหกเส้น
พ่อแม่
เฮ็ดฝ่ายผูกแขนพี่น้อง อันนี้งานกินดองเฮ็ดแบบง่ายๆคือซัวซัวเลย อันนี้กำลังเตรียมพุ่นมันได้ผ่านมาอย่างดีค่ะ
ก็เตรียมมาตัวเนาะ
แซ่บค่ะ อร่อยมากค่ะ
คิดว่าอยู่ทงหน้ามันคือสิหายากว่า
มัน หอดหัวคนนี้น่ะ
เออฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็เจ้า
เอากระหมอกระมังมาให้ร้าน
เจ้าว่าเว้าตัวปะโอ้ยเจ้าอยู่ในบ้านเจ้าก็ต้มชูก็กินไปแล้วมันน่าจะยังมานำต้มชูก็กินอยู่เนาะวะ
เสียบ่เสียบ่ฮู้เลย
อ่า
คนอยู่ที่จะมองตุ่มยังกิน
บ่ มาถาต้มเอียนบ่
บ่มีผู้หาที่ละอาย
เอาออดบอกเอาออด
อาจารย์สิสามาอยู่งานบ่ถือนี่สามันแล้ว
บอกเอาออดที่ละให้เราไปหาอีก
ยันมังนาลูกสาวเว้ย
หาแหว
ลองเบิ่งกันแล้ว
เขาเมื่อในบ้าน
ไปบอกมันแม่แน่ที่โตนมัน
ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ
บอกมันแน่บ่ได้เมื่อ
คลิปนี้กำลังจัดฝ่ายผูกแขน กำลังจะสู่ขวัญเอาลูกเขยจ้ะพี่น้อง